ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าจนถึงขณะนี้นะครับพม่านะครับยังคงอยู่ดีสบายดีรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยยังคงไม่เดือดร้อนอะไร นะครับถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะทำการคว่ำบาตรอย่างไรก็ตามกับพม่าแต่จนถึงขณะนี้พม่ายังคงอยู่อย่างไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเขาใช้ย้ายเมืองหลวงมาแล้วนะในเชิงงานสังเคราะห์นะครับที่สำคัญก็คือว่ารัฐบาลพม่าโดยเฉพาะมินอองไลน์ถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐอเมริกาจนไม่รู้จะคว่ำอะไรแล้ว จนสหรัฐเนี่ยต้องร้องขอไงขอให้ประเทศอื่นๆมาร่วมทางการคว่ำบาตรบ้าง ซึ่งก็ปรากฏว่าก็ยังไม่มีประเทศใดไปทำการคว่ำบาตรนะเพื่อที่จะกดดัน พม่านะให้มากไปกว่านี้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มาอยู่นอกสถานที่กันนะวันนี้ผมมาในกรุงเทพมหานครมาสอนเรื่องของยุทธศาสตร์การเมืองการปกครอง นะครับเพื่อการบริหารนะขั้นสูงนะครับให้กับบรรดาหุ้นส่วน ที่ร่วมลงทะเบียนลงทะเบียนในการเรียนนะครับแล้วก็จะเริ่มเรียนกันนะก็ตอนนี้ก็เรียนมากันได้ ครึ่งปีละนะใครสนใจก็สามารถติดต่อพี่ดุลนะ ติดต่อไปทาง LINE @v6new ฮะสามารถเข้ามาเรียนได้ นะครับก็สอนเดือนละหน นะครับที่กรุงเทพมหานคร นะครับเอาละมาเริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนสำหรับเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้ราคาน้ำมันก็ลง2วันติดต่อกันทองคำก็ฟื้นหุ้นสหรัฐอเมริกาทรงตัวแม้ไร้ <coughs> แรงหนุน จากข่าวดีโควิด -19 ก็ตามนะครับราคาน้ำมันขยับลง2วันติดต่อกันนะครับหลังจากที่โจไบเดนไปทำการเจรจากับ ฝั่งของซาอุดิอาระเบียนะฮะหลังบริษัทพลังงานต่างๆในเท็กซัสเตรียม พร้อมกลับมาเปิดบ่อน้ำมันและก็ก๊าซหลังต้องระงับ นะครับ ปฏิบัติการไปสืบเนื่องมาจากนะครับอากาศหนาวสุดขั้วส่วนวอลล์สตรีทปิดผสมผสานและทองคำปรับขึ้นได้แรงหนุนจากข่าวกล่าวโควิด -19 และก็แพ็กเกจเยียวยานะครับผลกระทบสภาวะเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกา นะครับในขณะที่ผลการทดสอบโควิด -19 นะครับของไฟเซอร์ก็มีข่าวดีนะครับสามารถจัดเก็บในอุณหภูมิที่อุ่นกว่าที่คิด นะครับ ไฟเซอร์นะครับ แห่งสหรัฐอเมริกาและ BioNTech จากเยอรมนี นะครับบอกว่าผลการทดสอบนะครับวัคซีนโควิด -19 ของพวกเขาสามารถนะครับคงประสิทธิภาพอยู่ได้ในอุณหภูมิอุ่นกว่าที่คิดไว้ในเบื้องต้น ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะลดค่าใช้จ่ายและความท้าทายด้าน โลจิสติกนะครับของการฉีดวัคซีนโควิด -19 นะซึ่งต้องติดลบถึง-80 ถึง-60นะก็นี่ก็เป็นปัญหาสำหรับวัคซีน นะครับของโควิด -19 ในขณะที่ สองสาวเป็นเรื่องแปลกนะฮะสองสาวปลอมตัวเป็นคนแก่แซงคิวเข้าฉีดวัคซีนโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกา นะครับสองสาว ถูกจับได้ ขณะที่พยายามจะเข้ารับวัคซีนโควิด -19 นะครับด้วยการปลอมเป็นคนแก่จากการเปิดเผยของผู้อำนวยการนะครับกระทรวงสาธารณสุขแห่งรัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกา นะครับสาขา Orange County นะครับ ผู้อำนวยการกระทรวงสาธารณสุขของฟลอริดา นะครับบอกว่าสาขา Orange County ได้เปิดเผยว่านะครับมีผู้หญิง2คนอายุ 44 และก็ 34 ปี เดินทางมาที่ศูนย์วัคซีน และปลอมตัวเป็นคนแก่โดยสวมหมวกนะฮะบอนเน็ตถุงมือแล้วก็แว่นตา นะครับในความพยายามจะเข้าฉีดวัคซีนโควิด -19 โดสที่2นะครับ บอกว่าผู้หญิงทั้งสองคนนี้มีบัตรวัคซีนอย่างถูกต้องสำหรับวัคซีนโดสแรกและพวกเขาลงทุนปลอมตัวเองหลังถูกปฏิเสธ ฉีดวัคซีนโดสที่2เนื่องจากมีประเด็นปัญหาเกี่ยวกับบัตรประจำตัว นะครับเบื้องต้นบรรดาเจ้าที่สาธารณสุขยังไม่ทราบว่าผู้หญิงทั้งสองคนเข้าฉีดวัคซีน โดสแรกด้วยวิธีไหนแต่สื่อมวลชนตั้งข้อสงสัยว่าบางทีพวกเขาอาจจะใช้การปลอมตัวเช่นกัน แต่ทางเจ้าที่สาธารณสุขก็ไม่ยืนยันในเรื่องนี้ ประเด็นดังกล่าวส่งผลทำให้กระทรวงสาธารณสุขฟลอริดานะครับยกระดับการรักษาความปลอดภัยรอบๆบริเวณจุดที่ฉีดวัคซีนโควิด -19 มันคือผลิตภัณฑ์ที่ต้องการมากที่สุดในสหรัฐอเมริกาในขณะนี้นะครับเขาบอกว่าเรามีความจำเป็นที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดนะครับสำหรับเงินทุนและทรัพยากรต่างๆที่เราได้รับมอบมานะครับสำนักงานในอำเภอ Orange County ยืนยันกับ CNN ว่าเจ้าที่สาธารณสุขแจ้งมายังสำนักงาน ขอให้ออกคำเตือนถึงผู้หญิง2ราย นะครับที่กำลังกระทำผิดกฎหมายเนื่องจากวันเดือนปีเกิดของพวกเธอไม่ตรงกับที่ลงทะเบียนไว้สำหรับการเข้าฉีดวัคซีนโควิด -19 แม้ชื่อจะตรงกันก็ตามอย่างไรก็ตามทางเจ้าที่นายอำเภอปฏิเสธไม่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนั้นก็รวมไปถึงกรณีที่ว่าผู้หญิงทั้งสองคนปลอมตัวมาจริงหรือไม่ หรือพวกเขาแต่งตัวอย่างไรปัจจุบันรัฐฟลอริดา นะครับวางลำดับความสำคัญการฉีดวัคซีนโควิด -19 ให้กับคนอายุ 65 ปีขึ้นไปเป็นกลุ่มแรกๆเช่นเดียวกับผู้ พักถาวรบ้านพักคนชราในหลายพื้นที่รวมถึงนะครับเจ้าที่บุคลากรด้านสาธารณสุขที่สัมผัสโดยตรงกับผู้ป่วยฮะก็เป็นกลุ่มคนแรกที่ได้วัคซีนโควิด -19 ถึงขั้นมีการปลอมตัวกันทีเดียวสหรัฐตายเยอะกว่า 400,000 คนแล้วนะฮะที่เสียชีวิตนะตายมากกว่าสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยซ้ำไป อากาศที่หนาวเหน็บในสหรัฐอเมริกาก็ปรากฏว่าปลิดชีพหนูน้อยเล่นหิมะครั้งแรกในชีวิตนะครับ คนชราแข็งตายคาเก้าอี้ นะครับ มีรายงานชายวัยชรานะครับวัย 60 ปีคนหนึ่งในเท็กซัสสหรัฐอเมริกาแข็งตายนะครับบนเก้าอี้พนักพิงท่ามกลางอุณหภูมิหนาวสุดขั้วนะในภูมิภาคและหนูน้อยวัย 11 ปีเสียชีวิตจากอุณหภูมิที่ ต่ำนะครับไม่นานภายหลังออกไปเล่นหิมะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะเหยื่อวัย 60 ปีที่ไม่เปิดเผยรายชื่อพบเสียชีวิตอยู่ที่เก้าอี้ที่พนักพิงของบ้าน นะครับในเมืองอาบิลีนรัฐเท็กซัสไฟดับนานกว่า 3 วันส่งผลทำให้ เขาเป็นหนึ่งในชาวบ้าน 3 คนของเมืองอาบิลีนนะครับเสียชีวิตจากภัยพิบัติธรรมชาติครั้งนี้ขณะที่ภรรยาวัย 72 ถูกนำตัวส่งเรายังโรงพยาบาลอากาศหนาวสุดๆในขณะที่อินโดนีเซียเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นฮะเกิดน้ำท่วม จาการ์ตาอพยพประชาชนกว่า 1,000 คน นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาเตือน ฝนจะถล่มยาวจนถึงสัปดาห์หน้า นะครับเกิดน้ำท่วมสูงในหลายพื้นที่ในกรุงจาการ์ตาอินโดนีเซีย นะครับทำให้ต้องมีการอพยพชาวบ้านกว่า 1,000 คนขณะที่สำนักงานอุตุนิยมวิทยาท้องถิ่นเตือนประชาชนให้ระวัง นะครับอันตรายจากการฝนตกหนักและน้ำท่วม ต่อเนื่องไปจนถึงสัปดาห์หน้า นะครับในขณะที่กษัตริย์ของเอสตาตินีนะติดโควิด -19 แต่ได้รับการ ยาต้านไวรัสนะครับจนจากไต้หวันจนสามารถหายป่วยมาได้ นะครับสมเด็จพระราชาธิบดี ฮิมสวาตีที่ 3 แห่ง ราชอาณาจักรเอสวาตีทีนะครับทรงเปิดเผยว่านะครับพระองค์ทรงติดโควิด -19 แต่ได้รับการช่วยเหลือจากประธานาธิบดีไช่อินเหวินนะครับแห่งไต้หวันส่งยาต้านไวรัสมาถวายทำให้อาการป่วยนั้นก็กลับมาดีขึ้น นะครับสหรัฐอเมริกาก็ปรากฏว่ากลับเข้ามาร่วมข้อตกลงปารีสอีกรอบหนึ่งสู่โลกร้อนอย่างเป็นทางการ ประธานาธิบดีโจไบเดนนำสหรัฐอเมริกา นะครับกลับเข้าร่วมโครงการปารีสอย่างเป็นทางการนะครับพร้อมทั้งให้คำมั่นสัญญาว่า รัฐบาลของเขาจะให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆในการแก้ไขปัญหาโลกร้อนหลังจากที่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศถอนตัวออกมาในขณะที่สหรัฐอเมริกานะครับจี้กองทัพพม่าอย่าใช้ความรุนแรง คายอำนาจ หลังตายแล้ว1ศพเส้นการประท้วงต้านการรัฐประหาร นะครับสหรัฐอเมริกาเรียกร้องกองทัพพม่าอดทนอดกลั้นใช้ความ ในความรุนแรงใดๆและยอมสยบอำนาจ หลังมีผู้เสียชีวิต1รายท่ามกลางการชุมนุมประท้วง ใน การต่อต้านการรัฐประหาร นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งกำหนดมาตรการการคว่ำบาตรเล่นงานพม่า ของตนเองไปแล้วหวังว่าประชาคมนานาชาติจะร่วมมือกันเพิ่มแรงกดดันถาโถมเข้าสู่คณะรัฐประหาร นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็วิตกจีนใช้กฎหมายใหม่ อนุญาต ชัดครั้งแรกให้ยามฝั่ง ยิงเรือต่างชาติได้ นะครับสหรัฐอเมริกามีความกังวลเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของจีนที่เพิ่งบังคับใช้กฎหมาย ชายฝั่งฉบับใหม่เร็วๆนี้ซึ่งอาจจะขยายข้อพิพาททางทะเล นะครับและนำมาถึงข้อกล่าวอ้างสิทธิที่ไม่ชอบธรรมจากความเห็นของกระทรวงการต่างประเทศ ของสหรัฐอเมริกา นะฮะซึ่งที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาแหละไปรุกในพื้นที่ของจีนนะก็ตอนนี้ก็เปิดทางก็จะให้ยิงได้เลยว่าง่าย ในขณะที่เกิดเหตุการณ์เครียด จนต้องเข้าพบจิตแพทย์นะฮะเป็นเรื่องแปลกๆคู่รักฮันนีมูนโวย ห้องซาวน่าโรงแรม5ดาวของเกาหลีใต้มองทะลุจนเห็นอลังชังจากภายนอก นะครับ โรงแรม5ดาวแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ออกมาแถลงขออภัยอย่างสุดซึ้ง นะครับหลังพบว่าห้องซาวน่าที่โรงแรมใช้เป็นกระจกเคลือบฟิล์มพิเศษเพื่อให้แขกพิเศษได้เพลิดเพลินกับทิวทัศน์ภายนอกสามารถมองทะลุเข้าไปด้านในได้ นะครับซึ่งเป็นโรงแรมหรูระดับ5ดาวบนเกาะเชจูนะครับได้ออกคำแถลงขอโทษผ่านเว็บไซต์ นะครับซึ่งห้องพักรายหนึ่งได้แชร์ประสบการณ์ของตนเองและภรรยาได้เครียดจนถึงขั้นไปพบจิตแพทย์หลังคิดว่าตนเองเคยใช้ห้องน้ำต่อหน้าผู้คนจำนวนมาก นะครับซึ่งผมกับภรรยารู้สึกช็อกเมื่อคิดว่าอาจจะเคยอาบน้ำต่อหน้าคนมากมายและมันทำให้เราสองคนต้องพบจิตแพทย์ นะครับทางโรงแรมได้มาขออภัย นะครับโดยระบุว่าเราขออภัยอย่างยิ่งที่สร้างความลำบากใจให้แก่ลูกค้าในการใช้บริการห้องสาวหน้า สลับสตรีที่แกรนด์โซซอนฮิลสวีทนะครับ สืบเนื่องจากกระจก บางบานไม่มีฟิล์มเคลือบและระบบคุมพรางมีปัญหานะครับคำแถลงของทางโรงแรมดังกล่าวเกิดขึ้น ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าตอนนี้สถานการณ์ภัยธรรมชาติกำลังหนักไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียน้ำท่วมในสหรัฐอเมริกาเกิดการหนาวเหน็บไฟฟ้าดับเป็นเวลาติดต่อกันเป็นเวลา3วัน นะครับในเรื่องของพม่าสหรัฐอเมริกาก็เรียกร้องนะครับแล้วก็ข่มขู่นะครับไปยังพม่าไม่ให้พม่านั้นมีการทำร้ายผู้ชุมนุมและก็เรียกร้องให้ต่างชาติทำการกดดันหลังจากที่ประเทศของตัวเองทำการกดดัน พม่านะบอยคอตคว่ำบาตรพม่าไปอย่างเต็มสูบแล้ว นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่สำคัญก็เป็นเรื่องแปลกๆนะเรื่องของวัคซีนโควิด -19 นะครับที่มีคนปลอมตัวในสหรัฐอเมริกานะครับเป็นผู้หญิง2คนเข้าไปเพื่อที่จะ ได้รับวัคซีนโควิด -19 ในสหรัฐอเมริกาในลำดับต้นๆทั้งที่ว่าเขาฉีดเฉพาะคนที่อายุ 65 ปีขึ้นไปเท่านั้น ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าจนถึงขณะนี้นะครับพม่านะครับยังคงอยู่ดีสบายดีรัฐบาลทหารพม่าเนี่ยยังคงไม่เดือดร้อนอะไร นะครับถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะทำการคว่ำบาตรอย่างไรก็ตามกับพม่าแต่จนถึงขณะนี้พม่ายังคงอยู่อย่างไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเขาใช้ย้ายเมืองหลวงมาแล้วนะในเชิงงานสังเคราะห์นะครับที่สำคัญก็คือว่ารัฐบาลพม่าโดยเฉพาะมินอองไลน์ถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐอเมริกาจนไม่รู้จะคว่ำอะไรแล้ว จนสหรัฐเนี่ยต้องร้องขอไงขอให้ประเทศอื่นๆมาร่วมทางการคว่ำบาตรบ้าง ซึ่งก็ปรากฏว่าก็ยังไม่มีประเทศใดไปทำการคว่ำบาตรนะเพื่อที่จะกดดัน พม่านะให้มากไปกว่านี้นะครับเรื่องของราคาน้ำมันนะครับหลังจากที่ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นติดต่อกันมานานนะครับโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาก็ทำการเจรจากับกษัตริย์ของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งเป็นประธานกลุ่มโอเปกซึ่งราคาสูงปีกในหน้าหนาวสหรัฐรับไม่ไหวแล้วก็ที่สำคัญก็คือโรงงานผลิต นะครับน้ำมันและก๊าซในสหรัฐอเมริกาหยุดทำงานไปคราวนี้พอกลับเข้ามาทำงานอีกรอบสถานการณ์ราคาน้ำมันจึงกลับมาดีขึ้นติดต่อกันเป็นเวลา2วัน นะครับเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ที่มีคนฉีดแห่กันไปฉีดปลอมตัวกันไปฉีดเพราะ มีคนตายจำนวนมาก การตายจำนวนมากในสหรัฐอเมริกามีคนป่วยติดเป็นล้านตายเป็น 400,000 กว่า นะครับทำให้คนก็กลัวก็มีการปลอมตัวไปเข้าไปฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งก็เป็นเรื่องแปลกๆนะมันก็เป็นเรื่องเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยประเทศที่เป็น democracy หรือประชาธิปไตย กลับเกิดสิ่งเหล่านี้ได้แต่อย่างไรก็ตามทั้ง3ประการเราคงได้เห็นเชิงสังเคราะห์นะครับทั้งเรื่องของวัคซีนโควิด -19 ว่าตอนนี้สถานการณ์โดยภาพรวมมันเริ่มดีขึ้นนะหลังจากที่มีการฉีดอย่างน้อย 16% คนติดน้อยลง นะครับหลังจากติดระลอกที่ 4 มาอย่างต่อเนื่องนะครับเรื่องพม่าจนถึงขณะนี้ยังทำอะไรไม่ได้ส่วนเรื่องภัยธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นหนาวจัดไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมเกิดขึ้นหลังจาก 25 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 อย่างที่ผมเรียนไว้นั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีนะครับ ฟ้ารู้ดินรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้ สิ่งที่ลูกหลานย่าโมและเราทุกคนร่วมกันทำณวันนี้ขอท่านจงประสิทธิพรให้กลายเป็นต้นกล้าแห่งความหวัง เพื่อสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินผืนนี้ ตราบนานเท่านานด้วยเถิด ขอ ธงและเสียงหน่อยครับ นับบัดนี้โลกทั้งโลกจะต้องรู้คนทั้งโลกจะได้ดูการกอบกู้สันติสุข ด้วยบทเพลงที่ขับขานโดยล้านลูกปลุกแผ่นดินนี้ให้ลุกออกจากทุกข์และเกลียดชัง แล้วก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็นความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเรื่องน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อนหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากถางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน มืออย่าตกครับมืออย่าตก เราก้าวเดินบนถนนแห่งความรักด้วยไออุ่นที่เกิดจากการอภัยและความหวัง สร้างรอยยิ้มหล่อรวมใจเป็นพลังทิ้งทุกอย่างที่พลาดพลั้งเป็ ความหลังและบทเรียนพ่อแม่เอ่ยพี่น้องเอ่ยโอ้เพื่อนเอ่ยประวัติศาสตร์ที่เราเคยได้อ่านเขียนเลือดน้ำตาการเข็นฆ่ายังวนเวียนอย่าให้มันมาเบียดเบียนล้อหลอกใจ แล้วเอาชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นที่ตั้งรวมกายใจถากทางทางแห่งรักให้สดใส ไม่มีใครแพ้ชนะในคนไทยรู้ไว้เถิดเหนือทานใดคือการให้อภัยทาน